สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาสร้างแอปพลิเคชัน Calendar ด้วย Appsheet A P I หรือ Application Programming Interface คืออะไร ความหมายของ A P I Application Programming Interface คือส่วนต่อประสานโปรแกรมประยุกต์ ถ้าอธิบายแบบภาษาคนทั่วไป มันก็คือตัวกลางที่ให้เหล่าเว็บไซต์ ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกันได้ โดยเชื่อมถึงข้อมูลกับฐานข้อมูลของอีกฝ่ายในรูปแบบของโค้ดที่เป็นคำสั่งเรียกใช้ A P I ประเภทของ A P I แบ่งเป็น สี่ ประเภท คือ หนึ่ง Public A P I คือ A P I เปิดสาธารณะที่พร้อมให้นักพัฒนาหรือองค์กรต่างๆ หลายองค์กรอย่างเช่น Microsoft สามารถเปิดหารายได้โดยการเปิด Public A P I ให้นักพัฒนาอื่นๆ สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน สอง Partner A P I คือ A P I ที่มีสำหรับคู่ค้าหรือพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้พาร์ทเนอร์เข้าถึงข้อมูลฝ่ายตรงข้ามได้ โดยมีข้อกำหนดว่าสามารถใช้ข้อมูลได้เฉพาะที่ต้องการเท่านั้น สาม Internal A P I คือ A P I ส่วนบุคคลมีไว้เฉพาะในองค์กรเท่านั้น เพื่อเชื่อมต่อข้อมูลและระบบภายในองค์กรเข้าด้วยกันอย่างปลอดภัย สี่ Composite A P I คือรูปแบบการผสมผสาน A P I ตั้งแต่ สอง บริการขึ้นไปเข้าด้วยกัน เวลาทำงานจะสามารถช่วยให้เรียกใช้ข้อมูลพร้อมกันได้ในครั้งเดียว ตัวอย่างการใช้งาน A P I ในปัจจุบัน Social Media A P I โดยปกติโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มมีการใช้ A P I ยกตัวอย่าง Facebook A P I เช่น การดึง Facebook Hero Site หรือ Automate Ad Management ที่สามารถสร้างเทมเพลตโฆษณาได้หลายอันพร้อมกัน Instagram A P I เช่น Discovering Mentions ที่รวบรวมบัญชีที่กล่าวถึงแบรนด์เพื่อเก็บข้อมูลหรือตอบกลับคอมเมนต์ YouTube A P I เช่น การเปลี่ยนชื่อคลิปวิดีโอให้ตรงตามยอดวิวแบบเรียลไทม์ Google Ads A P I เป็นตัวช่วยที่ให้ผู้ลงโฆษณาจัดการบัญชีและแคมเปญ Google Ads ขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง. PayPal A P I เมื่อเราซื้อสินค้าที่แอปหนึ่งแล้วเลือกชำระเงินผ่าน PayPal App จะส่งคำสั่งซื้อไปที่ PayPal A P I โดยระบุจำนวนเงินที่ต้องชำระพร้อมกับรายละเอียดที่สำคัญอื่น ๆ จากนั้นจะตรวจสอบสิทธิผู้ใช้และยืนยันการซื้อ หากไม่มีปัญหาอะไร A P I จะส่งการยืนยันการชำระเงินกลับมาที่แอป เพื่อบอกว่าการชำระเงินเสร็จสิ้นแล้ว สาม. Login A P I นี่น่าจะเป็น A P I หนึ่งที่เราคุ้นเคยกัน เคยไหมเวลาจะลงทะเบียนบนแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์มักจะมีปุ่ม Login with Facebook หรือ Sign in with Google ให้เราเลือกโดยที่ไม่ต้องกรอกอีเมลและรหัสผ่านใหม่ ซึ่งแอปหรือเว็บไซต์จะเรียก A P I มาตรวจสอบว่าเราล็อกอิน Facebook หรือ Google ไว้แล้วหรือยัง สี่. Financial Apps ทุกธนาคารมีการใช้ เอ พี ไอ ภายในเพื่อจัดการการเงินของผู้ใช้บริการ ซึ่งมีการเชื่อม เอ พี ไอ ไปแต่ละแผนก ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลบัญชีออมทรัพย์ ข้อมูลบัตรเครดิตหรืออื่น ๆ นอกจากนี้บางธนาคารยังมีการเปิด เอ พี ไอ ของตัวเองให้แอปของนักพัฒนาภายนอกสามารถเชื่อมกับแอปธนาคารเพื่อชำระเงินได้อีกด้วย อย่าง Catalyst ก็ได้เปิด เอ พี ไอ ของตัวเองเช่นกัน ห้า. Weather Apps หากเราเคยเช็คสภาพอากาศผ่าน Google หรือ Siri รู้ไว้เลยว่าพวกเขาไม่ได้เป็นผู้รวบรวมสภาพอากาศด้วยตนเอง แต่เป็นการใช้ เอ พี ไอ ส่งคำขอเพื่อดึงข้อมูลสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเอง ความหมายของ Google Calendar Google Calendar คือ ปฏิทินออนไลน์ที่ได้รับความนิยมจาก Google ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถจัดการกิจกรรม วางแผนงานและติดตามเหตุการณ์ต่างๆ ได้ง่ายนอ บริการนี้มีความสามารถที่ให้ผู้ใช้สร้างปฏิทินส่วนตัว เพิ่มเหตุการณ์ตั้งค่าการแจ้งเตือน แชร์ปฏิทินกับผู้อื่น และมีการซิงค์ข้อมูลกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับบัญชี Google ประโยชน์ของ Google Calendar วางแผนกิจกรรมและงานล่วงหน้า ได้รับการแจ้งเตือนก่อนเหตุการณ์ ค้นหาและแสดงตารางเวลาได้อย่างสะดวก สร้างปฏิทินหลายช่อง ซิงค์กับอุปกรณ์ต่างๆ แชร์ปฏิทินกับผู้อื่น การสร้างแอปพลิเคชัน Calendar ด้วย Appsheet หนึ่ง เข้า Appsheet ที่ผู้ใช้ต้องการสร้างปฏิทิน สอง กดไปยังหน้า View และกดเครื่องหมายบวก สาม กดไปที่ Create a new view สี่ จะปรากฏหน้า View ใหม่ขึ้นมา ห้า เปลี่ยนชื่อที่ View Name ว่าปฏิทิน หรือชื่ออื่น ๆ ที่ผู้ใช้ต้องการ หก เปลี่ยน View Type เป็น Calendar เจ็ด เปลี่ยน Position ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ แปด สามารถเปลี่ยนหน้าปฏิทินให้แสดงหน้า Day Week และ Month ได้ที่ Default View เก้า เลือกไอคอนใหม่ในคำสั่ง Icon และสามารถพิมพ์ชื่อไอคอนปฏิทินได้ สิบ กด Save เพื่อ Save หน้าปฏิทินของเรา สิบเอ็ด รูปภาพนี้เป็นรูปภาพปฏิทินที่เราใช้ Appsheet ทำเสร็จสิ้น สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ